ครีมบิบิธนาคารเข้าแล้วค่ะทุกคนแค่ ห้าพัน กระปุกเท่านั้นนะคะ จะบอกว่าครีมบิบิธนาคารทองคำเนี่ย ตอนแรกพี่เป็ดจะเลิกผลิตแล้วนะคะ เพราะว่าโดนบูลลี่หนักมากค่ะ บางคนบอกว่าขายแค่ร้อยเก้าสิบบาท ไม่รู้เอาอะไรมาใส่ให้ไม่กล้าใช้หรอกค่ะ เพราะมันถูกเกินไป บางคนก็บอกว่าเป็นครีมของแม่บ้านไม่กล้าใช้หรอกค่ะ ไม่รู้เจ้านายใช้หรือเปล่า จริงๆนะคะ ครีมตัวเนี้ยตั้งใจจะเลิกผลิตแล้วจริงๆ เพราะว่ารับคำบูลลี่ไม่ไหวนะคะ แต่ลูกค้าเข้ามาถามหาในไลฟ์สดทุกวันเลยค่ะ ว่าเมื่อไหร่จะมาว่าเมื่อไหร่จะเอามาขายอีก ตอนนี้ใช้แล้วดีมาก ฝ้าจางมาก หน้าขาวมาก กระก็หายแล้วมันแบบว่าใสจริงเห็นผลจริงนะคะ แล้วไม่มีสารด้วยลูกค้าเนี่ยมาเรียกร้องหนักมากนะคะ พี่ก็เลยนะคะ ยอมไปผลิตมาแค่ ห้าพัน กระปุกนะคะ อีกหนึ่งล็อตค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเรียกร้องให้ผลิตล็อตสามแล้วพี่ค่อยผลิตให้หมดล็อตนี้ก่อนนะคะอ่ะใครที่แบบว่าใช้อยู่แล้วดีมารีวิวให้หน่อยและใครที่ของหมดอยู่นะคะ มาเติมของด่วนค่ะ ของเข้าแล้วค่ะ แล้วก็เลิกบูลลี่ได้แล้วนะคะ ว่าเป็นครีมแม่บ้านนะคะ ครีมเนี้ยเขาผลิตนะคะ และคิดค้นโดยทีมของด็อกเตอร์โรงงานเขามี จี เอ็ม พี ใส่สารสกัดคือจากสมุนไพรล้วนๆธนาคงธนาคารเนี่ยหน้าฉ่ำหน้าวาว มาซื้อซะ